ใส่แล้วบ่ใส่เรียบร้อยแล้ว คนบ่เฮาสิเอาอันนั้นกันเนาะ บอกให้ต้นไปซักหญ้าเด้อ เอาอัน แนวล็อกให้เพิ่นก่อนก็ว่าแม่นทุกคนเลย ยังนะ
เห็ดละคร
เฮ็ดละคร
ดอก
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าสิกินในช่างแมลง
ไปกิน หอย
หอย
เด้อ
นี่ทุกคนเพิ่นให้เฮ็ดละครเนาะ เบิ่งอันบ่าวสัญญาสิเอากระแจให้เจ้าล็อกเป็นอย่าบ่บอกให้ต้นเด้อ
ดอก
นี่ กระแจล็อกนี่ แล้วก็ต้นนี้ทุกคนเนาะ เวลาที่เจ้าบ่อยู่เฮือน
ดอก
เจ้าก็ใส่กระแจไว้เฮือนเจ้าใส่ทางนอก
ดอก
อันนี้สิให้สร้างอันนี้ทุกคนเอาสร้างนี่ พออยากซื้อขนมมาให้ลูกเพิ่นก็ซื้อบ่ได้ทุกคนเลย ไผก็ยังเป็นไข้เป็นนาวอยู่ เปิดภาพมาก็อยู่ที่บ้านอ้ายต้นเนาะทุกคนเนาะถือว่าเฮามาฮอดบ้านเพิ่นแล้วทั้งสร้างก็เฮ็ดปกๆเป๊กๆอยู่ทุกคนได้บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง เอาสบายดีสร้าง
อ่าสวัสดี
เฮ็ดหยังกันนะฮะ
เฮ็ดบนมุงมาดานเสามาดานมุง
โอ้คือทางเอาคักแท้นี่ฮะ
อ่า
ป้ามันสิผู้ดีบ่ทางอันนี้ฮะ
บ่อีกถักลงอีก
คือบ่เอาเล็กเลื่อยเลื่อยเอาอันนี้ฮะ
เรื่อยเด้ก็เรื่อยเด้
อ๋อ
ก็เรื่อยเนี่ยนะเรื่อยอ่ะ
โอ
เอายังไง้
สร้างเฮานี่คักอะไรทุกคนเลย ตามระบบนะเนาะ
แม่ แล้วก็เจ้าหน่อยก็ควานเชาะ
แล้วเราก็คันเสาะอีก
แม่น
มื้อนี้แล้วบ่มุ่งในมื้อนี้
บ่ทันลงนะตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะ
แม่น
ตอนเช้าแล้วมื้ออื่นจะเอาเงินเนาะ
ตัวเขาพักที่ได้เลยนะ ตัวเมื่อไรก็แล้วจะเล่ามื้อเช้า เขาได้
ได้ก็บ่ได้ให้หมดได้
แล้วแต่หัวหน้า
อ่า
เอาสองล้านก็ได้
เอาสองล้านแล้วเหลือเท่าไหร่บัดนี้เหลือห้าสิบพัน
เหลือล้านนึง
เหลือล้านหนึ่ง เพิ่นว่าเอาสองล้านทุกคนเนาะ แล้วล้านหนึ่ง
ตัวเฮือนแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
บ่แล้วนำมาด้านจังเฮาสิให้หมด
แม่น
เฮากะเฮ็ดตามเพิ่นหั้นแหละแม่นบ่
แม่นละ
ตอนนี้เพิ่นสิอัน ปลุกน้ำมาด้านก็ว่าแม่นทุกคนได้ ปลุกกระต๊อบน้ำมาด้านเนาะ คนลมอยู่นี่เนาะ มีแต่เบอร์อื่นนี่เฮาก็จะเท่ให้เพิ่นทุกคนเลย มันจะบ่จ่อโพดบ่รักมันไหน
อ่าบ่ยอด
ฮะ
บ่ยอดนะ ไม่ก็บ่กด
บ่ครบอีกแล้ว
ว่าตัดครึ่งรอบตัวนี้
เฮาว่าแปด
ครึ่ง
ก็เฮาก็เอาแปดถ้าเราบ่ครบอีกแล้ว
เออตัดครึ่งแม่นแล้วเนาะ
อันใดเด้สร้างให้เนาะ
บ่ครบอยู่ว่ายันตัดครึ่งมันสำนี้ ความกว้าง แล้วกว้างตัวนี้
ไม่สี่เมตรกับสามเมตรป้ายสามเมตรห้า
เดือนหกหนึ่งสอง สี่อยู่นะ
เจ้าเฮาว่าแปดขอก็เอาแปด
เนาะ เดี๋ยวเอาใหม่มาเลย
เป็นอะไรเด้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ สร้างก็ตามระบบทุกคน นี่เนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ทุกคน ป๊าดเท่าคักแล้วทุกคนเลย นี่ทุกคนเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นอันบอลทันไซอัน พวงเอี่ยมกับว่าแมนเนาะทุกคนซ้ำบอลเลยเนาะเขาใส่เนาะ เพิ่นใส่ถือว่าสำเร็จหมดแล้วทุกคน ยังทางหัวคือบ่เห็น บ่สร้าง มานี่มานี่ ก้อนล็อกทางหัวคือบ่ใส่ก้อนล็อก
คนเราก็เล่นใส่ใส่ตัวเดียว
ทางหัวคือบ่ใส่
ยังเทิง
เออ
คือว่าครบใช่ไหม
ฮะ
แต่ของเขาเขายังเขาใส่แล้ว
ใช้หมดได้
ใส่ให้ครบเลย
ใส่หมดทั้งหลุมทั้งเทิง นี่ทุกคนเนาะประมาณนี้ แต่ว่าเสานี่จะเป็นเสาเก่าทุกคนแต่ว่า เฮาแอมใหม่ปัดลมปัดทรายเฮาใส่ใหม่หมดก็สำลังใหม่ทุกคนเนาะ ป๊าดเถาะคักเลย เฮาสิขึ้นเบิ่งเทิงๆก่อนเนาะทุกคนว่ามันสิละเอียดบ่หรือว่ามันสิเป็นอะไรเนาะ ทุกคน เอาสบายดีเด้อเอ๋ยเด้อ
สบายดี
โดยโอ้แล้วแล้วเนาะ
แล้วนะ
แล้วแล้วทุกคนเลยนะ คักแล้ววันนี้ทางนี้ได้สันเพิ่นใส่ให้หมดแล้วบ่ ใช่เพิ่นล็อกบ่นี่
อืมทดลอง
ล็อกเนาะ นี่ทุกคนเลย โอ้ไอ้ต้นยังบ่ลุกอยู่บ่ไอ้ต้น ยังลุกบ่ได้ ป๊อดโธ่ทุกคนนอนกรุบอยู่เนาะ จักมืออะไร ไม่ต้น
เฮ้ย กินนอนอากาศกันนะ Atau enggak ni tay harus
บ่เหมือนเลยทุกคนเลย แต่ได้ช้างอันนี้คือบ่ใส่ให้นี่ฮะ ยังบ่ทันใส่บ่
อันนี้ก็
มันเป็นไง
อันนั้นมันหัว
หัว เซ็ตช้างมาในในใช้ ตัวได้หัว
นี่ได้หมด เขาใส่ตะปู มัน
ใช้บ่ได้เป็นหัวเอ่ย บ่นี่หัวแห้งบ่หรือบ่
ไม่ได้ให้
บ่ได้แห้งจักปองหัว
หมดเลยลมไปลมขาด
สุดเลย
สดเลย
หัวหันไหน อ๋อ เบิ่งเบิ่งเขาเชิญช้างขึ้นมาก่อนทุกคนเลย
เขาใส่ตะปูหา
ช้างช้าง มานี่มานี่
ลมพัดมัน
มันมันหือเลยบ่
แต่ก็สีมันยังออกเลย
อ๋อไอ้ต้นนี่เป็นใครจักมือแล้วนี่ฮะ
สี่มือเลย
สี่มือแล้วบ่ได้กินยา
กินยาแล้ว มันมาซา
บ่เศร้า
ไม่ได้
เพิ่นบอกว่าอัน สังกะสีมันเพิ่ง
เออจังตะปูจังซีบ่พอ
คือบ่บอกซั่น
ยังซีหาดอกบอก
แล้วว่ามันเพิ่งมันมันหัวมันเลยแล้วว่า
ล่ะ
บ่บ่ อ้าว
กูยาตะบายจนเครื่องเครื่องตัวละ
แม่แล้วตะปูจังซีบ่พอจังซีใส่พี่ใส่
อืมใส่ห่าง
ใส่ห่างโหดเลย
คือบ่บอกว่าสัญญาซั่น
อย่าลืมบอก
ลืมบอกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยน่าทุกคนเลย
ตู้จังซีมันหน่อย
เฮ็ดให้เพิ่นเด้อสร้างเด้อ
ได้ได้ได้
ใช้อันกรรมกรจะไปใช้หมดมื้อนี้
จะไปใส่ตะกี้
มากินข้าวแล้วคนนึง
โอ้มากินข้าวผู้นึง
แม่น
อืมอันนี้ให้เราใส่หมดเด้อลุมเทิงอันนี้เพราะว่าเฮาซื้อหมดซองได้สร้างนี่
ได้ได้ได้
อันนี้ฮะคันเฮาใส่แต่ทั้งลุมนี่ ทั้งเทิงเฮาบ่ใส่แล้วมันสิเหิงได้นี่ได
นั่นแหละ
มันจะเหิงเนาะทุกคนแล้วให้ใส่หมดทั้งลุมทั้งเทิง หลังจากใส่อันนี้หมดมื้ออื่นให้มันสำเร็จได้บ่
กันแล้ว
เพราะว่าเฮาสิอัน เอาเงินให้เพิ่นหมดมื้ออื่นทุกคนเด้อคันว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่สำเร็จเฮาก็จะให้ อัน
สองล้าน
ช่องล้านล้านหนึ่งก็สิให้เขาจะเขาจะมาใส่อันนี้แหละ
แม่น เป็นเด็ดไปแล้ว
<laughs> เออ
กันมาไปแล้วนะ
คันว่าบ่แล้วเนาะ
เออ
เฮาก็สิเอาเงินจำนวนล้านหนึ่งหามาให้เขาใส่อันมาเกาะให้นี่
ล็อก ตัวใหญ่ใส่เดียวพอหรอวะ
เออตัวใหญ่บ่ได้ว่าดอกตัวใหญ่นี่
เออใส่กลางนะพอเนาะ
ใส่กลางมันก็ได้
ก็จะพูดในหนึ่งอย่าง
ใส่กระแจให้เขาพร้อมได้กระแจล็อกข้างนอก
เออมาดิ
เอามาแล้วในรถ
อืม
ใส่กระแจใหญ่เวลาเอื้อยเพิ่นไปใกล้นะ
อืม
ให้เพิ่นล็อกเฮือนไว้ทุกคนเลย
เออ
สังกะสีตะสังกะตะปูสังกะสียังเท่าไรบ่พอคิดว่า
เอาอยู่ว่าถึงมุ่งมาด้านทั้งยังก็จะเข้าโลแล้วเนาะ
โลนึงเนาะ
โดยพอดีเรือก็สินะ
อ๋อโลนึงก็โลนึง บืนเช้าเขามาให้แต่เช้าเนาะ
ไปเช่านั่นเนาะ
บืนเช้าเขามาให้แต่เช้า
แต่วันนี้จะตั้งติดตั้งตั้งขึ้นไว้แล้วก็มีแต่ยืนมีแต่มุง
อ๋ออืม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  ตั้งขึ้นไว้บืนไม่แต่มงเนาะ
แม่น
นั่นแหละกว้างแล้วได้ทุกคนนี่
อืม
กว้างเลยเพิ่นก็นอนเฮือนใหม่เลยได้นี่เนาะ
แม่น
เฮือนเก่าเพิ่นบ่นอนเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้เย็น แต่ว่าอันลมบ่พัดเนาะสางเนาะเฮือนนี่เนาะ
บ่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 
อัดมื้อนี่ก็โอ้ยสบายทุกคนเลย แต่ว่ามันหัวติเอื่อย
โอ้
มันหัวบอกสางเด้อตอนเพิ่นบ่ทันได้ไปนี่
เป็นหัวบอก
บอกได้เนาะสางบอกได้เด้อว่า
บอกได้บอกได้บอกได้
บอกได้มันหัวใช้มันอันนั้นใช้บอกสางได้
มาบอกแต่มาได้
บัดเพิ่นลงนี้จากเฮือนจากซ่านเฮาแหละเฮา จ่ายเงินหมดแล้วเพิ่นบ่มาได้ ตอนนี้เฮายังติได้อยู่ทุกคนเลย
มาคือกัน ที่อยู่ใกล้
มาบ่
มาอยู่ใกล้
โอ้มาคือเก่าเนาะแต่ต้องมีจ้างต่ออีกแม่นบ่
แม่ นี่ติดไปแล้วจากแสนแสน
น่าเมาแล้ว
Ada berapa?
เอาไปเฮ็ดเวียกเลยจังหวะสิลงไปเบิ่ง
พาจะบอกว่ามันประกอบจะขึ้นเลย
โอ้สิประกอบเลย
Hanya tak berjiwa lagi. Dia tu nah.
นี่นี่
ใช้ยาไอ้ต้นกินหันยาไปได้มาเบิ่งดู
หมดแล้วยาเข้าซื้อมาแล้ว
Ala itu terus kak.
อื มหมดแล้ว
นี่
หมดแล้ว
นี่สิหน่อยสองล้านนะมันบอมนี่
สี่มือแล้วเป็นใครฮะ
สี่มือแล้ว
ป๊อดโธ่
Kemudian
จังหน่อยไอ้ต้นดีเนี่ยก็สิติดบ่เจ้าอีกแล้วเนาะ มันติดต่อกันเลยๆทุกคนเลย
เงินห้องน้ำ
ให้เราไปชักยาเด้อ
ห้าแสน
ขอเช่าเงินให้เด้อ
โดย
แจ็คเสร็จไปทุกคนท่านบ่หายก็นอนคดอยู่เนาะ
อ่ะนั่นแหละ
ให้เพิ่นไปชักยา
นี่ก็น้องเลยน้องแปดแสน
Kami ada langsung
รอบสองมานะไอ้ที่สี่แสน
เอา
langsung.
เราเราทางเราชอบมา
สักยาให้เพิ่นพ่ออยู่เด้อว่า
โดย
สักยาให้เพิ่นไปซักมื้อนี้แล้วเด้อตอนแรกนี่เด้อ
โดย
เอาทุกคนบัดนี้เฮาก็สิลงไปเบิ่งอยู่หลุมละบัดนี้เนาะ ถือว่าใหญ่เติบกว้างเติบไปได้เอื้อยดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ได้ซำนี้ก็ซ้ำเฮือนใหม่ได้อนี่ได้
โดย
แม่นบ่สร้าง
แม่น
ซ้ำเฮือนใหม่ได้เพื่อสิได้ซำนี้โอ้พอแห้งเนาะ
โอ้
สำหรับสำนึงบ่ได้ได้ได้ทุกคนได้นี่ได้ ทางลูกเพิ่นย่านแต่ลูกเพิ่นนี่แหละทุกคนได้ติดต่อเนาะ
อืม
ก่อนหืนเฮาสิพาไปเบิ่งทางน้ำมาด้านก่อนทุกคนเลยสิเลาะเบิ่งอัน รอบเพื่อนเพิ่นก็ว่าแม่นทุกคนได้เนาะ อันนี้จะเป็นนอกซ่านของเพิ่นทุกคนคันว่าเพิ่นคิดได้ใช้มีต่อหน้าเนาะเฮาสวยซำนี้เนาะ เพิ่นใส่ลูกติ่งยาวไปเลยนี่แล้วก็มุงสังกะสีลงมานี่อาจจะดีเด้อทุกคนเนาะ มันก็สิมีมุงยางก็ว่าแม่นมุงยางมุงอยู่เนาะทุกคนเนาะนี่ ป๊าดโถกว้างไปเลยทุกคนเลย ถือว่าคักแล้วบัดนี้เนาะ คักแล้วบัดนี้ สิลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทาง ลมเนาะทุกคนเนาะ ก็คือทางนอกซ่านเพิ่นอันนี้ ทางนอกซ่านเพิ่น ถือว่า ถือว่ากว้างเติบเนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดก็ประมาณว่าอัน อาทิตย์หนึ่งนี่แหละทุกคน หรือว่าอาทิตย์ปลายๆนี่แหละเนาะ สำเร็จไวพอแล้วเพิ่นก็ได้ โอ้ บักใหญ่เลย ทุกคนเลย เห็นบ่เพิ่นเอามาให้อันนั้นกินนี่ ใส่แล้วบ่ใส่เรียบร้อยแล้ว คนเบิ่งเฮาสิเอาอันนั้นกันเนาะ บอกให้ต้นไปซักหญ้าเด้อ เอาอัน แนวหลอกให้เพิ่นก่อนก็ว่าแม่นทุกคนเลย ยังนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ็ดละคร
โดย
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าสิกินในช่างมื้อแลง
ไปกิน หอย
ฮอย
โดย
นี่ทุกคนเพิ่นให้เฮ็ดละครเนาะ เบิ่งอันบ่าวสัญญาสิเอากระแจให้เจ้าล็อกเป็นอยู่บ่บอกให้ต้นเด้อ
โดย
นี่ กระแจล็อกนี่ แล้วก็ต้นนี้ทุกคนเนาะ เวลาที่เจ้าบ่อยู่เฮือน
โดย
เจ้าก็ใส่กระแจไว้เฮือนเจ้าใส่ทางนอก
โดย
อันนี้สิให้สร้างอันนี้ทุกคนเอาสร้างนี่ พออยากซื้อขนมมาให้ลูกเพิ่นก็ซื้อบ่ได้ทุกคนเลย ไผก็ยังเป็นไข้เป็นนาวอยู่
อ๋อมาดิ
นี่
สองอัน
ได้แล้ววะ
ได้
ใส่เพิ่นทางนอกเด้อ
ได้เลย นี่มันตัด
บืนกะสิเทพื้นให้เพิ่นเลยทุกคนเลย แต่บ่าวสัญญาเทเองเนาะบ่ได้จ้างสร้าง จ้างสิเทสร้างสิเทบ่
เท่นะ
ห้าสิบได้ เฮ็ดบ่
สามแสนเนาะ
โอ้ย
ปั่นกันเนาะ
บ่าวสัญญาสิเทให้ก็ได้ มันบ่มีงกจ้างเนาะทุกคนเนาะ กินนี้ก็เซเทนำสั่งมาด้านให้แม่ตะโงบได้
นี่กินเนาะ
โดยสำเร็จเลย
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบ
บ่สันโพดบ่สาง
อืม มันทำคุ้มเลยร้อยเจ็ดสิบ
เอากว้างกว่าคุ้มบ่ได้บ่
ก็ได้ใช่ไหม
ได้ก็เอากว้างไปยัง
ว่าจะเอากว้างทาง
บ่อันนี้ก็กว้างๆไหมหน่อยหนึ่ง
อันนี้ก็กว้างเลยเชื่อมกว้างกว้างสองเมตรเมตรอ่าเจ็ดสิบนี่นะ
กว้างบ่
ก็ว่าจะเอากว้างทาง
โดยเห็นเพิ่นสิกว้างๆนะ
เอากว้างทางนี้ดีกว่า เอากว้างทางสองเมตรไป
เออทางไหนก็ซ้ำสังกะสี
อ่า
ทางนี้ก็สิกว้างๆนะทางนี้แดดมันส่องนะยามค่ำ
ก็สองก็เอาใส่ขาวเอา ขาวยาวๆเอา
เฮ็ดไปสิบ่ได้เขาว่า เอาแบบนี้บ่ได้บ่คือว่าแหละ
ได้เลย
ข้อยอยากให้มุ่งมาไปสิ บ่อยากให้มุ่งไปพุ่น
แล้วเสามันจะถึงน้ำ
ฮะ
เสาถึงน้ำ
เช้าถึงน้ำได้
เนี่ยเสามันตกตกสิ
บ่แล้วนี่ก็ปินเอ้า
นั่นก็ได้สิ
อือ มีแต่ทอนอันนี้แล้วก็ปินเอ้า
อืมมันเป็นยัง
ปินนำมาด้านมุ่งมาไปสิแล้วไผสิมุ่งมาไปสิ
นั่นแหละ
เห็นบ่เฮือนคนเขาบ่ได้มุ่งมาในฉันได้มีแต่มุ่งมาไปสิ
อืม นั่นก็ได้
เจ้าขุดใหม่เด้อ
ไม่อยู่ เอาสองเม็ดเลย
โดยแล้วก็ตอกให้เพิ่น บ่เอาเลยเนาะทุกคนมุ่งมาไปสิเนาะมันบ่แม่นแนวสร้างกันนำมาด้านเป็นไปได้ก็นำไปทางนั้น
เออ
นี่ปินนำมาด้านมาทางนี้นี่ นี่
ได้ได้ได้
มุ่งไปสิมันจังสิห่มเด้ของตะเวทมันเบี่ยงมาผีแม่นบ่
เออหมดชีวิตเพื่อ
ฮะ
หมดชีวิตจะมา
สามแม่นหา
สามแปด
อ๋อ
สามร้อยแปด ลง ร้อยเก้าสิบ เอาหมดเลย
เออแล้วแต่
นะ
อ่า เช้าเดี๋ยวนี้เลยบ่เงินฮะ
เอาอยู่นี่เลยเนาะ
เอา เสียวให้เพิ่นก่อนทุกคนเลย เพิ่นว่าสิเอาหลาดหนึ่งก่อนนะวะ
สองล้านแล้วก็มาซ้ำยังละเส้นหนึ่งนะ
สองล้านบ่ฮู้ว่าเงินสิพอหรือบ่เนาะเอานับเบิ่งดูคันบ่พอก็ เอาล้านห้าก่อนเนาะ ตอนเช้าจะเอาก็ได้แต่ว่า
สามสี่ แปดเก้าสิบโอ้เงินหนาเนาะบ่แสนนึงผมอยากเอาแล้วบ่
เป็นยัง
ติดตาม ล้านเนี่ย
มันสิเป็นได้
นั่น
เอานับมาดูตัวนี้ สอง สาม สี่
ห้า
ห้าหก เจ็ด
แปด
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 เก้า
เก้า
พอดีเลยหมดเลยเฮา มุ้ยจะกีบเลยไปไหน
ยังติดนี่ยัง ล้านเอ็ดเนาะ
หลันได้ได้ใช้
เอาตอนนั้นแสนหนึ่ง
อ๋อจื้ออีก
โอ้
ฮะ
จื้อเนาะ
<laughs> โอ้ <laughs> คิดว่าลืมหรือบ่ลืมเนาะ
บ่ลืมเนาะ
อืม เอา
คนก็หยอกกันหยอกกันอย่าติชากัน
จัดไป โดย
วางชำนี่บ่นี่นะ
บ่ได้ขุดทางนี้นะ
ขุดทางนี้ได้
ฮะ
ไผสิเคยบ่เจ้ากะเฮ็ดทางใดกะทางนั้นคือกัน
นั่นนะ
มันกัแนวนี้แล้วมุงกะปินเอาอันนี้ปินเอาก็ได้ เฮ็ดให้เพิ่นแหน่ สิเฮ็ดอะไรสั่น บาทหนึ่งเมืองเดียวเนาะทุกคนเนาะ สิไปมันปินไปฝุ่นกะสิมุ่งไปฝุ่นเพิ่นว่าก็ได้ก็ปินให้เพิ่นอันนี้นี่เนาะม้างต้นนี้ออกแล้วก็ปินให้เพิ่นแล้วก็มุ่งมาพี่ตามธรรมดามันหลักเกณฑ์แม่นแม่นบ่
อืม
ตามตะเวนตกตะเวนขึ้นเนาะ
แม่นละ
นั่นแหละ
น้ำก็มันค่อยไปพ้นนะ
โดย สร้างกระเจิดทางนั้นก็สิเจิด้นำ
เอ ย มันก็เสียผู้คดแล้วอันนี้นะ
นับใหม่อีกแล้วนะจักเลือกบ่จัก
เอาที่ให้ให้ลูกน้องเนาะ
ให้ลูกน้อง
นั่นล่ะ
ให้ลูกน้องเท่าไรให้ลูกน้องนะช่าง
ผู้ละหกแสนก่อน
เอาคือให้หน่อยแท้
เอามาเต้
แล้วเขาให้ยังติดยังข้างล้านหนึ่ง
ฮะ
อ่า เพิ่นก็ยังทันมี
งานยังบ่
บ่บ่แม่นบ่ทันมีมื้ออื่นเฮาก็สิให้มื้ออื่นแม่นบ่
แล้วอื่นเราก็ให้
นะ
สำเร็จแล้วจังเฮาให้ถ้าบ่สำเร็จเฮาก็บ่ให้
เออ เราก็แบ่งซ้ำนี่ผู้ละหกแสนก่อนเนาะ เงินก็ยังทันละลายนี่เอาจับ
แล้วแต่บ่เจ้าเว้ากันเด้อไผติดหนี้ไผก็ค่อยบ่ฮู้
เออเจ้ายังสี่แสน
จะเอาการรถคอยถ้าเอาเมิน
เออถ้าเอาหมื่นก็เอา
ถ้าเอามื้ออื่น
เออ
เออถือเงินเฮานั่น
ยังล้านเอ็ด ยังล้านเอ็ด
เออ
เล่นเจ้ายังล้านห้าสิบพันเด้
เงินยังเออ อืม
ล้านห้าสองห้าสิบพันละอ่าย่อหาอันเถอะ
อันนั้นเอ็ดยองหาเลย
อ่าน้องไปแสนห้ามันนะ
อ่าเองด้านเนี้ยเก่าชื่อเอ็ดยองหา
เออบืนเป็นเงินเจ้าบืนเนาะ
อ่า
อืมก้อนล็อกหันทางเทิงใส่ได้
อ่า
คำบ่ใส่บ่ได้จ่ายได้เพิ่นว่า
เอาพวกนี้น็อตนั้นมันหมดแล้วเด้
น็อตหมด
โดย
อ้าว น็อตหมดสิซื้อมาให้บ่ยาก
มันหักน็อตนั้นหั่นเวลาหั่นแล้วก็มันหักมัน
โอ้ยบ่เจ้าเฮ็ดได้สิก่อนข้อยสิเว้าเวลาบ่เจ้าสิหั่นเด้อบ่แม่นข้อยบอกบ่เจ้าเด้อนี่
ได้ได้
ให้บ่เจ้าเอาคันตี้ตอกก่อนเอาตะปูหน่อยหั่นตอกเข้าแล้วก็งัดออกแล้วตอกเข้าแล้วก็งัดออกหั่นโลดเข้ามันสิหักบ่มีหัก แน่นเจี๊ยบแน่นเจี๊ยบหล่น หมเจ้าหั่นเลยเดี๋ยวว่านี่
บ่ก็เอาตะปูและตอกให้มันเป็นโหเนี่ย
ตอกเลิกๆหล่น มือสิเอาน็อตมาให้ไล่ไปได้น็อตประมาณว่าทงหน่อยนึงเนาะ
ตรงน้อยหนึ่งนะพี่
โอเคทุกคน บืนเฮาอยากให้มันสำเร็จหมดเลยบืน
โดย
เพราะว่าทั้งเฮาก็สิเทพื้นให้ต้นเลยบืนนี่ให้มันสำเร็จคือกัน แล้วก็ปิดจบบัดนี้
จบ ในยังให้อีกแล้วจะว่า
สร้างได้เท่าไรมื้อนี้หันสร้างฮะ
ฮะ
ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
ก็บ่ได้หลายก็เงินซำนี้เนาะก็ผู้ห้าสิบพัน
ผู้ห้าสิบ
แม่น
บืนเจ้าก็ได้ห้าสิบพันเด็กบืนเนาะ
แม่น
อืม เอาทุกคนตั้งหยอกเพิ่นแน่เนาะ
เอาละเงินนั่นน่ะ
ฮะ
เงินนั่นน่ะเอาละ
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าเนาะ
ยังยัง
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้ก่อน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายต้นเพิ่นแหน่เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
ใส่เอาไปแล้ว
สบายดีสบายดี
อ้าว